สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูต้มข่าไก่นะคะ แต่วันนี้พิเศษตรงที่เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะเป็นน้องนุ่นนะคะว่าที่เชฟนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราจะมาทำกับข้าวคู่กัน
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นะคะว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างค่ะเชิญน้องนุ่นเลยค่ะ
ค่ะก็จะมีอกไก่ กะทิ เห็ดนางรม ผักชีทุบ ตะไคร้ ใบมะกรูดผักชีฝรั่งข่าพริกน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลค่ะ
ค่ะ มาถึงขั้นตอนการทำนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้น้องนุ่นเปิดเตานะคะ
โอเค อ่า
ตามด้วยใส่กะทิลงไปค่ะ
ไงต่อคะ ใส่หมดเลยปะคะ
ค่ะใส่หมดเลยค่ะ
โอเคค่ะ ใส่ช้อนไหม อะไรเอ่ย
ค่ะเราก็จะปิดฝาไว้รอกะทิเดือดนะคะ
โอเค
ระหว่างนี้ก็จะมาหั่นตะไคร้และข่าค่ะ
นี่ปะคะ
ใช่
นี่
ค่ะ อันนี้ต้องถือว่าเป็นเชฟรุ่นใหม่นะคะ เจเนอเรชัน เพราะน้องไม่ค่อยได้เข้าครัวนะคะแสดงว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ สามารถทำตามได้นะคะ ถ้าน้องนุ่นทำได้นะคะ คุณผู้ชมต้องทำได้แน่นอนค่ะ
ถูกค่ะเข้าใจถูกต้อง
เพราะปกติน้องนุ่นเข้าครัวบ่อยไหมคะ
เออเขาไม่ทานอย่างเดียวเลยค่ะ
อ๋อเน้นชิมใช่ไหมคะ
เน้นทานใช่
เน้นชิม วันนี้น้องนุ่นจะลงมือนะคะ ถ้าเกิด รสชาติออกมาดีนี่คุณผู้ชมต้องทำได้แน่นอนค่ะ
ถูกค่ะ
ค่ะเราจะหั่นแค่นี้นะคะ
นี่หั่นเลยไหมคะโอเคค่ะนี่ทำไมคะหั่นเหมือนกัน
ตอนนี้ก็มาถึงข่านะคะ หั่นแว่นเหมือนกันนะคะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ไม่คุ้นเคยกับการหั่นตะไคร้หรือข่านะคะ เทคนิคของมันนะคะ ก็คือต้องจับให้แน่นๆนะคะ ไม่งั้นมีดนะคะ อาจจะพลิกมาโดนมือเราได้นะคะ
อืมเขาเห็นค่ะ
เดี๋ยวน้องนุ่นลองเปิดดูนะคะ ว่าน้ำกะทิเราเดือดหรือยัง
โอเค
กะทิเดือดแล้วนะคะ
เดือดแล้วค่ะ
เราก็จะเติมน้ำสต๊อกไก่ลงไปนะคะ ปริมาณของน้ำสต๊อกนะคะ ก็ขึ้นอยู่ว่าคุณผู้ชมจะทำมากหรือทำน้อยนะคะ อย่างวันนี้เราใช้อกไก่แค่ชิ้นเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เติมน้ำสต๊อกสัก3 ทัพพีก็พอค่ะ เปิดไฟแรงนะคะตอนนี้เพื่อให้เดือดนะคะ
อะไรต่อคะ
เสร็จแล้วเราก็
เราต้องคนไหมคะ
เติมเครื่องต้มยำและพริกลงไปเลยค่ะ
ใส่หมดเลยป่ะคะเนี่ย
ค่ะใส่เลยค่ะ จริงๆไม่ยากเลยนะคะสำหรับอาหารไทยนะคะนี่ถ้าคุณผู้ชมลองทำบ่อยๆนะคะ ก็รับรองว่าทำได้อย่างง่ายดายแน่นอนค่ะ น้องนุ่นคนนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ เราก็จะมาหั่นอกไก่กัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นอกไก่กันนะคะ หั่นตามขวางนะคะ
นะคะ
ระหว่างนี้นะคะถ้าเรามีผู้ช่วยเราก็จะมาคนกะทิของเราด้วยเพื่อที่ว่า เผื่อว่ากะทิเราจะไหม้นะคะตอนนี้ เราก็จะหรี่ไฟลงนิดนึง สำหรับไก่นะคะจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะตามใจคุณผู้ชมเลยนะคะ อยากทานชิ้นใหญ่เราก็หั่นใหญ่หน่อยนะคะถ้าอยากทานชิ้นเล็กชิ้นน้อยเราก็หั่นแค่ชิ้นเล็กลงนะคะ อย่างวันนี้น้องนุ่นชอบกินชิ้นใหญ่ๆนะคะเพราะฉะนั้นไก่เราก็จะชิ้นใหญ่นิด เราหั่นอกไก่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวน้องนุ่นก็เทลงไปในหม้อได้เลยนะคะ
ค่ะ
ต้องค่อยๆใส่นะคะเดี๋ยวกะทิจะกระเด็นคนเล็กน้อยค่ะ เราก็จะมาใส่ใบมะกรูดตามลงไปเลยนะคะน้องนุ่นเคยฉีกใบมะกรูดไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
เทคนิคง่ายๆนะคะจับขึ้นมาใบคู่นะคะ
อ่า
ฉีกเลยมือขวาเราก็จะเหลือตะกร้านะคะเราจะได้2ใบออกมาทีเดียวน้องนุ่นลองทำดูค่ะ ง่ายนะคะอันนี้
ตัดไว้
ใช่จับก้านไว้แล้วเราก็ฉีก
แล้วถ้ามาครึ่งเดียวทำไง อ้า
ฉีกบ่อยๆฉีกบ่อยๆแล้ว
ทำได้ค่ะ
เราจะมาได้ทั้งใบคู่เลยนะคะไม่เสียเวลาในการทำมาก เราจะไม่ฉีกย้อนใบนะคะจะต้องจับด้านนี้ใช่ไม่งั้นเขาก็จะขาด
อ๋อเหรอคะอ๋อ ได้ค่ะอ๋อง่ายนะคะ อันนี้ฉีกด้วย
ตอนนี้ก็เปิดไฟแรงให้เดือดนะคะ ง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะ
ปรุงรสนะคะด้วยน้ำตาลและน้ำปลานะคะ น้องนุ่นคนนะคะน้ำตาล ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ และเห็ดนางรมนะคะ น้องนุ่นคนเล็กน้อยค่ะ สำหรับผักชีฝรั่งนะคะเราจะใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะเพราะว่าถ้าเราใส่เร็วเนี่ย มันจะดำนะคะแล้วจะไม่น่ารับประทานนะคะ ตอนนี้กะทิเดือดแล้วนะคะน้องนุ่น
ค่ะ
ใส่ผักชีฝรั่งนะคะ ค่ะตอนนี้ปิดเตาได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
ปิดเตา
มีคนนะคะ
คนนะคะ ลำดับสุดท้ายที่เราจะใส่นะคะก็คือน้ำมะนาวนะคะ นี้เป็นเทคนิคนะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมทำเมนูอะไรก็ตามนะคะที่ต้องใส่น้ำมะนาวนะคะต้องใส่เมื่อปิดไฟแล้วเท่านั้นนะคะไม่งั้นจะทำให้อาหารของเรามีรสชาติขมนะคะรวมถึงจะทำให้มะนาวที่ใส่ลงไปเนี่ยไม่เปรี้ยวด้วยนะคะ
อืม
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะต้มข่าไก่ของเรานะคะ
สีสวยนะคะเนี่ย
วันนี้เชฟเป็นเพียงผู้ช่วยนะคะน้องนุ่นนี่วันนี้เป็นเชฟใหญ่แล้ววันนี้
อืมค่ะ
เราให้น้องนุ่น
อร่อยไหมเดี๋ยวรู้
แสดงฝีมือเต็มที่ ง่ายนะคะสำหรับต้มข่าไก่นะคะ เป็นเมนูที่ไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากนะคะ รสชาติจะออกคล้ายๆกับต้มยำนะคะเพียงแต่เราใส่กะทินะคะ มีเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดเล็กน้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะต้มข่าไก่ง่ายไหมคะน้องนุ่น
ง่ายมากเลยค่ะ
ง่ายนะคะอ่ะวันหลังเราคงจะได้มาเจอกันอีกนะคะ
ใช่ค่ะ
น้องนุ่นถ้าชอบทำอาหารนี้เราไปดูที่เว็บไหนดีคะ
ก็ไปดูได้เลยนะคะที่ www.foodtravel.tv ค่ะ
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวโอกาสหน้าเราคงได้พบกันใหม่นะคะวันนี้ก็ขอให้อร่อยกับต้มข่าไก่แล้วกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ